มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ Art Manga ในวันนี้นะครับเราจะกลับมาพูดถึงกันในเรื่องที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้ว นั่นก็คือการ พื้นฐานการวาด ตัว mech นะครับผม mech นะฮะหรือ mecha นะครับผมก็คือพวกหุ่นยนต์เครื่องจักร ต่างๆ ที่เราเห็นในภาพ artwork อนิเมะหรือในหนังต่างๆนะครับผมในการวาดพวกเครื่องยนต์กลไกหรือหุ่นยนต์ที่เราชื่นชอบกันเนี่ย ผมได้ทำการสอนไปเป็นพื้นฐานง่ายๆในคลิปที่แล้วนะฮะ สามารถกดไปดูได้ ส่วนในคลิปนี้นะครับผม เราจะมาว่ากันในเรื่องของการเจาะ detail เล็กๆน้อยๆนะฮะ ว่าการที่เราจะ วาดตัวเครื่องจักรเหล่านี้ให้มันดูมีความเป็นหุ่นยนต์จริงๆเนี่ย มันจะมีอะไรประมาณไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมเคยสอนเอาไว้ว่าพื้นฐานหลักๆง่ายๆที่เราจะต้องรู้จักก่อนที่เราจะมาวาดตัวพวกหุ่นยนต์ mecha พวกนี้นะครับผมก็คือประกอบไปด้วย box นะฮะ แล้วก็ joint และสุดท้ายก็คือ form ทั้ง 3 อย่างนี้นะครับผมจะเป็น องค์ประกอบพื้นฐานง่ายๆที่จะทำให้เราสามารถรังสรรค์เจ้าพวกหุ่นยนต์พวกนี้ขึ้นมาได้นะครับผมทีนี้เราจะมาเจาะ detail เพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะให้เข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับผมตัว box เนี่ยจริงๆแล้วนะฮะ ถ้าเราเจาะ detail จริงๆแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ไม่ใช่แค่การวาดกล่องนะฮะแต่มันคือการรู้มุมของ perspective มุมตีบคือหนึ่งในส่วนสำคัญที่จะทำให้หุ่นยนต์หรือเหล่า ภาพต่างๆที่ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ก็ได้ภาพตัวละคร art ต่างๆที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยมันดูสมส่วนมันดูไม่บิดเบี้ยวฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานการที่เราจะรู้เกี่ยวกับ perspective เนี่ยเราจะต้องวาดกล่องไม่ให้เบี้ยวซะก่อนนะครับผม จอยนะฮะก็คือหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้หุ่นที่เราสร้างขึ้นมานะฮะมันดูไม่แข็งทื่อมันดูเห็นแล้วรู้สึกว่าอ๋อมันขยับได้มันขยับส่วนนี้ได้นะมันหมุนไปทางนู้นทางนี้ได้นะไม่ใช่หุ่นยนต์2มิติแข็งๆที่เราเคยวาดกันสมัยอนุบาลนะฮะซึ่งการที่เราจะรู้จัก joint นั้นได้นะฮะหรือก็คือพวกข้อต่อเนี่ยเราก็จะต้องมี สิ่งที่เรียกว่า reference นะครับผม reference นี่คือเป็นอะไรที่เบสิกมากและช่วยได้เยอะนะฮะในการกดเข้าไปดูภาพ reference ในหัว มีคลังภาพในหัวเยอะๆ จะทำให้เราสามารถวาดเจ้าพวกหุ่นยนต์พวกนี้ออกมาได้หลากหลายแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมาใกล้เคียงกันก็คือฟอร์มนะฮะ ฟอร์มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจะต้องไปหา reference มา เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า องค์ประกอบต่างๆนะสามารถใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปได้บ้าง เพื่อทำให้ตัวหุ่นยนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ มันมีองค์ประกอบที่ดูมี detail รายละเอียด พอเรารู้รายละเอียดคร่าวๆในเบื้องต้น คราวนี้เราก็จะมาลองลงมือวาดกัน อันดับแรกก่อนที่เราจะวาดเราก็ต้องมี reference ต่างๆ ซึ่งผมก็หามาเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการร่างว่าตัวหุ่นที่เราจะวาดนั้นมันจะเป็นหุ่นแบบไหน สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ดีในการวาดตัว character นั่นก็คือ story พอเราคิด story ขึ้นมาเราจะสามารถดึงสิ่งต่างๆ ที่เราคิดว่านำมาใช้กับตัวละครเนี่ยสามารถนำมาช่วยในการออกแบบได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นหุ่นที่ผมจะวาดในวันนี้นะฮะจะเป็นหุ่นประเภทวิศวกรนะครับ เป็นหุ่นที่มีทักษะความสามารถในการก่อร่างสร้างตึกอะไรประมาณนั้น มี เทคโนโลยีมีอุปกรณ์และก็ gadget ต่างๆ ที่จะใช้ในการทำงานเกี่ยวกับพวกวิศวกรรมโยธาอะไรพวกนี้นะฮะ พอเราหา reference มาปุ๊บเราก็เริ่มร่างขึ้นมาเลย ซึ่งหุ่นที่ผม ออกแบบมานะฮะจะเป็นหุ่นที่ยังคงเป็นหุ่น แบบ ที่มนุษย์เข้าไป ควบคุมหรือขับขี่นะครับผม เราก็ต้องสร้าง cockpit นะฮะเพื่อให้คนเข้าไป แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องคำนึงก็คือทางขึ้นทางลงทางเข้าทางออกนะครับผม ส่วนหัวนี้จะเป็นส่วนของ cockpit นะครับผม ซึ่งดีไซน์ออกมาให้มันเป็นเหมือนหัวกะโหลกนะฮะกลมๆง่ายๆ ภายในก็จะเป็น cockpit ที่ให้คนเข้าไปขับไปนั่งเพื่อควบคุม 2 คนนะครับผม อาจจะเป็นคน control ตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็คน control แขน เนื่องจากว่าแขนของเจ้าหุ่นตัวนี้นะฮะเป็นหุ่นก่อสร้าง ก็จะมีแขนอยู่ 4 แขนนะครับผม พร้อมกับขาอีก 2 ข้าง เนื่องจากมี reference design มาจากแมงมุม เพื่อใช้ในการปีนป่ายนะฮะ ต่อไปทีนี้จะเป็นตัวดีไซน์ของขาแมงมุมนะฮะ ขาแมงมุมเนี่ยจะมี ขาหลังนะฮะสองขาที่เป็น ฝั่งตรงข้ามคู่กัน ลักษณะของขานะจะมีลักษณะที่เหมือนกับเครนนะครับผม มีดีไซน์มาจากตัวเครนยก ซึ่งแน่นอนหน้าที่ของขานี้ก็คือใช้ในการยกของนะฮะ ทีนี้ส่วนของแขนหน้าทั้งสองเนี่ย ก็จะเป็นแขนที่ใช้ในการ ทำงานจิปาถะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมการจับ ตัวด้านหลังของเจ้าหุ่นแมงมุมนี้นะฮะ ก็จะมีตัวคอยไฟฟ้าที่คอยชาร์จเป็นเหมือนแบตเป็นตัวชาร์จพลังงานเวลาทำการขับเคลื่อนหุ่นนะฮะตัวคอยไฟฟ้านี่ก็จะเกิดการ spark กันด้านหลังเพื่อทำการสตาร์ทเครื่องนะครับผมเวลาคนเห็นก็จะได้รู้ว่าอ๋อเครื่องกำลังทำงานอยู่แล้วก็จะมีไอพ่น2จุดที่อยู่ตรงก้นนะฮะด้านหลังซึ่งไอพ่นนี้ก็จะช่วยในการพยุงตัวหุ่นนะฮะเผื่อแบบว่าเกิดการ ลงมาจากที่สูงลดแรงกระแทกหรือการกระโดดเพื่อพุ่งตัวนะครับทีนี้ก็ใส่บรรยากาศนะฮะคร่าวๆเข้าไป เราจะใส่ สมมติว่าตรงนี้เป็นแบบว่า ถนน กำลังเกิดการก่อสร้าง ระหว่างทางนะฮะระหว่างที่มีรถสัญจรอยู่เราก็ใส่รถเข้าไป เป็นแบบยุคอนาคตหน่อยๆเป็นแบบว่ากำลังเกิดการก่อสร้างในขณะที่มีรถสัญจรไปมานะฮะ เราก็จะ ทำให้เห็น สเกลของเจ้าหุ่นเนี่ยว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับผมโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณข้างทาง ฟุตบาท ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นนะฮะว่า ถึงแม้ตัวหุ่นเจ้าหุ่นตัวนี้นะฮะจะมีขนาดใหญ่มากใหญ่โตมาก แต่ด้วยลักษณะของขานะฮะที่มีความเล็กเรียว และสามารถรับน้ำหนักเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวทำให้มันนะฮะสามารถเดินทางไปทำงานไปปฏิบัติภารกิจ ต่างๆได้อย่างคล่องตัวโดยไม่เป็นปัญหากับสภาพแวดล้อมนะครับเนื่องจากว่าอุโมงค์นี้กำลัง เกิดการซ่อมแซมนะฮะก็เลย ปิดการสัญจรทางอากาศไว้นะฮะก็จะมีรถเจ้าหน้าที่ รถเจ้าหน้าที่มา ควบคุม เพื่อเกิดเหตุการณ์อันตรายอะไรอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ตำรวจจับความเร็ว <laughs> ในโลกอนาคตนี่ก็รถบินซะเลย ประมาณนี้ครับผมและนี่ก็คือนะฮะการ วาดภาพ เมกานะครับผมหรือหุ่นยนต์นะฮะเป็นการนำมา adapt apply นะครับผมกับการใช้ในการวาดลักษณะต่างๆนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวาดหุ่นเมกาและเหล่าเครื่องจักร machine ทั้งหลายนะครับผมสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปงานศิลปะสีน้ำกระเป๋า paint ผ้า หรือ paint เสื้อนะฮะ สนใจติดต่อได้ที่เพจอาละวาดตามลิงก์ นี้ได้เลยส่วน EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ